สวัสดีครับ ผมเซฟพีครับวันนี้กลับมากับ สิบหกจุดสอง ผมจะมากับ comp ที่โดน buff มา แล้วก็เป็น comp ที่ค่อนข้างน่าสนใจสำหรับ Shadow Isles จริงๆ Shadow Isles เนี่ยเป็น comp หนึ่งที่พื้นฐานแล้วเนี่ยไม่ใช่ comp ที่คนเนี่ยเล่นในทุกๆเกมหมายถึงว่าหลักๆ เรารู้อยู่แล้วว่าการเล่น Shadow Isles ต้องมาจากการที่เราได้เวโก้สองดาวก่อนที่จะขึ้น stage สอง หนึ่ง หรือได้ สอง หนึ่ง ก็ได้แต่จริงๆ ดีสุดคือตั้งแต่ stage หนึ่งเนี่ยเราต้องได้เวโก้สองดาวแล้วเราถึงจะมองว่าจะไปเล่นตัวของ Shadow Isles ซึ่ง Shadow Isles เองเนี่ยเก่งมากในมุมที่ damage และหลาย ๆ อย่างทำให้ตัวของ Shadow Isles เก่งมาก แต่ปัญหาของ Shadow ก็เรียบง่ายมาก เป็น comp ที่เปราะเอยใช้ item เยอะเอยมีหลาย ๆ แบบ แต่ว่าเรามาดูกันที่ Variance Variance ของ Shadow เนี่ยเยอะมาก ในรูปแบบนี้ก็คือรูปแบบ default ก็คือรูปแบบที่เราแค่เล่นเป็น Trash ก็อันนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ Augment เนาะหรือเวอร์ชันที่เรามี Augment พวก Viego ก็จะเล่นตามนี้ครับ หรือในเวอร์ชันที่เราไม่เล่น Viego เป็น Augment หรือเราจะเล่นเป็นอาเซียแทนก็จะเป็นแบบนี้ เล่นเป็นเมลแทนก็เป็นแบบนี้ หรือการเล่นเป็น Ryze ที่หลาย ๆ คนชอบมากการเล่น Ryze Shadow Elf ซึ่งมันเท่และ damage ที่ค่อนข้างแรงไม่ว่าจะเป็น Ryze แบบฟยอชที่ค่อนข้างจะถือว่าคุณไม่ค่อยมีเงินเท่าไหร่ หรือจะเป็น Ryze แบบอาเซีย ซึ่งทุกวิธีทางเรารู้อยู่แล้วว่า Shadow Isles เนี่ยจะให้ damage ตัวละครด้วยการเก็บ soul เนาะเพราะฉะนั้น Ryze ก็จะได้ damage จาก damage soul เนี้ยเยอะด้วย เพราะงั้นพื้นฐานเนี่ยมันเลยเป็น comp หนึ่งที่ค่อนข้างที่จะแรงแรงมากๆ แต่วันนี้เราไม่ได้มาพูดถึง Ryze แล้วก็ไม่ได้พูดถึง comp อื่นเรามาเล่นแบบเวอร์ชันเวโก้นั่นเอง ซึ่งก็จะเป็นตัวอย่างเกมที่ผมเอามาให้คุณดูว่า Shadow Isles ที่แรงในขั้นที่ตบทุกบอร์ดภายในหนึ่งวิเป็นแบบไหนกันก็ตามไปดูเลยครับ ก่อนที่จะไปกันต่อครับ ถ้าชอบคอนเทนต์พวกนี้ หรืออยากให้ผมทำคลิปพวกนี้ได้มากขึ้น หรือทำได้ประจำขึ้นก็ขอให้คุณอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือทุกๆอย่างไว้ด้วย ก็จะช่วยสนับสนุนให้ผมสามารถทำคลิปพวกนี้ได้มากขึ้นครับ ขอบคุณมากครับผม เอาจริง Shadow Isles เนี่ยครับ ผมเนี่ยไม่ค่อยรู้สึกว่ามันเป็น comp ที่เราเล่นได้ทุกเกมนั่นหมายถึงว่าสมมติว่าผมเปิดเกมมาผมได้ใช้เวลสองดาวผมจะเล่นหรือเปล่าผมก็คงไม่ขนาดนั้น คือรากฐานสำคัญเนาะเราต้องมีตัวของเวโก้ก่อนเวโก้ให้ได้สัก หนึ่งสองดาวใช่ไหมแล้วต่อมาคือเราต้องมี item สามชิ้นก็คือ ชิ้นเต็มหนึ่งและอีกหนึ่งชิ้น เพื่อให้เปิดตัวของอ่า โยลิกได้ซึ่งเป็น quest เนาะ ตัวนี้ผมก็ถือตัวละครทั่วไปครับ ตอนแรกตอนแรกเนี่ยผมมองเลยว่าจะเป็นเอ่อ น่าจะเป็นอัลเฟดิออสแต่ตัวนี้ไม่มีบูเซอร์เลย ผมไม่มีบูเซอร์ทั้งสอง stage ก็คือหนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ ก็เลยคิดว่าโอเคงั้นเดี๋ยวเล่นเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราอยากจะเล่นละกัน เดี๋ยวดูก่อนว่าได้ได้อะไรสักอย่างหนึ่งอาจจะ dupe แล้วก็เดี๋ยวลองดู spot แล้วแต่มาก แล้วตรงนี้เราได้เป็น item อ่าสองชิ้นเนาะซึ่งถือว่าแย่มาก โอเคมาถึง augment นะครับ augment ก็จะมี Starborn Woven Magic แล้วก็ Warpath จริงๆในมองมุมมองเนี้ยผมอยากเล่น Warpath ที่สุด แต่ข้อเสียของการเล่น Warpath นี้คือผมไม่มี upgrade board เนาะคือเรื่องสำคัญของการเล่น Warpath คือการที่มี upgrade board แล้วก็มี item ที่ดี ผมมีแค่ครีเวทผมก็เลยไม่เล่น Warpath เนาะแล้วก็ Woven Magic เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็น item มันจะเป็น augment ที่ค่อนข้างให้ item แล้วผมไม่ได้จำเป็นอยากได้ขนาดนั้นผมก็เลยไม่เอา ผมมองที่ Starborn ครับเผื่อจะเล่น Aphelios สามดาวแบบเร็วมาก อันนี้คือสิ่งที่ผมมองที่สุดเนาะใน spot ซึ่งไม่มีอะไรเยอะผมพยายามจะลดการพูดถึงเรื่อง augment เยอะขึ้นนะ เพราะว่าเวลาพูดบางทีค่อนข้างจะลึกเกินไป ก็ไม่รู้ว่าคนชอบหรือเปล่า ตอนนี้ก็เลยอยากจะพูดให้น้อยลงหน่อย อาจจะไม่กด Star Bond ก็ได้ครับ ต้องดู spot แต่ผมคิดว่าถ้าเป็นผมผมน่าจะกด Star Bond โอเค ผมรีทุกอย่างหมดหมดแล้วเหลือเป็น Golden Destiny แล้วก็ Hustler แล้วก็ Rune King เอาจริงถ้าย้อนเวลากลับไปผมอาจจะกดตัวของอันนั้นนะ แต่ผมรู้สึกว่ากดมาปัญหามันคือ เราจะได้เฟเดออสเร็วแต่เราไม่มีแท้งอยู่ดี ผมก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ไม่มีไม่มีบริเซอร์เลยก็เลยไม่อยากมองไปเล่นเฟเดออสเท่าไหร่ ผมก็รีตรงนี้ได้ Golden Destiny อาจจะโอเคนะ Hustler ก็ดูโอเค ถ้าผม dupe ตัวของอ่าเฟเดออสแล้วก็เล่น tempo ไปเลย แต่ปัญหาก็คือผมไม่มีบอร์ดครับไม่มีแท้งก็เลยไม่ดีเลย ก็เลยเหลือ The Rune King The Rune King คือ Augment Hero ของเวโก้ครับที่ทำให้เราสามารถที่จะสร้าง damage ได้เยอะมากแบ่ง damage เห็นไหมมันจะแบ่ง damage ของ skill ติดตัวเนี่ยให้กับพันธมิตรก็คือทุกตัวละครที่อยู่ใน Shadow Elf จะแรงขึ้นอย่างมาก ซึ่งถือว่าค่อนข้างดีมากเนาะผมก็เลยโอเคงั้นเล่น Shadow Elf โดยโดยที่ผมลืมว่าจริงๆแล้วปัญหาคือ ผมมีแค่สองชิ้นครับ <laughs> ผมมีแค่สองชิ้นครับ ปัญหาใหญ่เลยพอผมผมมีแค่สองชิ้น ก็เลยรู้สึกว่าโอ้เกมนี้น่าจะหนักแล้วเพราะว่าการคุณเข้าใจความความหมายไหมถ้าสมมุติว่าเราเล่นตัวของอา Shadow Elf ตั้งแต่ตอน stage สองหนึ่งเราจะได้ฟาร์มตั้งแต่สองหนึ่ง สองสอง สองสาม สองสี่แต่ปัญหาก็คือถ้าเราไม่มีอักเราไม่มีการเปิดตัว Shadow Elf เนี่ยก็คือเราต้องเล่นเราไปหนึ่ง สอง สาม สี่ turn แล้วเราจะได้เปิดตอนครั้งแรกคือสองห้าเพราะเราจะได้ใส่ของตอนสอง สองสี่และปลดล็อกตัวละครตอนสองห้าความหมายคือคุณจะได้ฟาร์มตอนแรกคือสองห้าแล้วปกติเนี่ยต่อราวหนึ่งเราจะได้ประมาณสามถึงสี่ไม่สามถึงสี่คือขั้นต่ำที่เราจะได้ soul มาซึ่ง soul สำคัญมาก เราจะให้ดูว่า Shadow Elf เนี่ย soul เนี่ยการปลดล็อกของตัวละครเนี่ยสองถึงสี่สำคัญมากนะสี่ turn เท่าไหร่สี่สมมติว่าผมแย่ที่สุดเลยสี่ สี่ สิบหก สิบหกแต้มถือว่าเยอะพอสมควรเนาะเพราะว่ามันเป็นขั้นที่สำคัญมากในช่วงที่เราเริ่มเริ่มฟาร์มสิบหกแต้มทำให้เราได้เกวนเร็วเราจะได้เกวนประมาณสามหนึ่งอย่างเงี้ยสามหนึ่งเราได้ลงเกวนถ้าเราแบบปอดแย่มากนะสามหนึ่งได้ลงเกวนแต่ตรงเนี้ยคือไม่มีอะไรเลยแล้วตรงตรงเนี้ยที่แย่ที่สุดอีกอย่างหนึ่งคือผมใส่ของแบบไม่คิดแล้วผมก็ลืมว่าเอ้าผมไม่ได้ใช้นี่หว่าคือเพราะว่าคีเว่เนี่ยทำมาเนี่ยตอนแรกผมคิดว่าเอ้ยก็ใช้ใช้ใช้ไปเถอะเงี้ยแต่ผมคิดไปคิดคิดมาอีกทีเอ้าในเมื่อเราเปิดเปิด Shadow Elf ไม่ได้แล้วจะใส่มาทำไมแล้วผมเริ่ม scout ครับปัญหาก็คือไม่ใช่แค่ผมครับที่เล่น Shadow Elf bot เล่นนะประเด็นสำคัญเลย bot เล่นครับ bot ถือไปห้าตัว <laughs> แล้วก็อีกคนหนึ่งครับอีกคนหนึ่งก็เล่น Shadow Elf เหมือนกันสามตัวเพราะพื้นฐานแล้วเนี่ยผมค่อนข้างซวยพอสมควรเลยที่ต้องโดนคนแย่งเล่นเยอะขนาดนี้นะในเกมที่ผมรู้ว่าไม่ใช่ comp ที่ดีนะพูดตรงๆเลยคือเกมเนี้ยเป็น mistake ของผมเองแล้วก็เล่นไม่ค่อยดีเองแล้วก็การเล่นตรงนี้ถือว่าไม่ใช่ทางที่ถูกต้องขนาดนั้นเนาะทั้งใส่ของทั้งนั่นทั้งนี่ไม่ดีเลยใช้คำนี้เลยว่าไม่ดีเลยแล้วการเป็นคนที่กับบอทไม่ดียิ่งที่สุดเลยแล้วผมแบบผมตกใจมากว่า bot เล่นคือปกติ bot ที่โกงคือ bot เลียวน่าปะแล้วก็มี bot แบบแคทลิน bot อะไรพวกนี้เฉยๆแต่เกมนี้ bot เล่นเวโก้ครับหรือจะเชื่อในเกมที่ผมกด augment เวโก้ครับคือเอาจริงๆนะผมคิดว่าเกมนี้จบละเอาจริงผมผมคิดได้ตอนนั้นแล้วคือแบบจบละเกมนี้คือแบบ top four ก็ก็พอละไม่มีอย่างอื่นละระเบิดแน่เกมนี่ผมต้อง roll เนาะสี่สิบ สี่เจ็ดสิบบาทครับผม roll หาต้องหาให้ได้เวโก้สามดาวเท่านั้น ไม่มีคือระเบิด ถูกต้องครับไม่มี <laughs> เลือนทุบแล้วมันกดไม่ทัน ขอบคุณครับ ตามนั้นเลยครับ ไม่มีครับ ผมต้องลงตรงนี้เพราะว่าผมต้องอ่าแย่งบอทเนาะผมกลัวบอทจะเล่นเหมือนปกติคือ คือบอทตัวอื่นนะครับบอทแบบว่าบอทปกติที่เป็นบอทเจอห้องแบบเนี้ยบอทมันจะมันจะติดกันตั้งแต่สามหนึ่งอะไม่รู้มันโกอะไรขนาดนั้นมันเล่น <laughs> บอทเลียวน่าครับบอทเลียวน่าติดตั้งแต่สามสองมั้งคือแบบสามดาวเลียวน่าเลยอย่างเงี้ยไม่ไหวนะตัวนี้มี augment หลายอย่างครับไตเฟกต้าเนี่ยช่วงนี้ผมไม่ค่อยเล่นเลยคิดว่าตอนนี้ที่ดูดีสุดคือไตเฟกต้าเข้าจริงเนาะถือว่าดูดีมากแต่ถ้าไม่ใช่จริงผมว่าเฉยๆมากในการเล่นอ่าสวอตโอโฟยังดีอยู่ในบางมุมที่เราจะเล่นเป็นเอ่อของให้กับตัวละครข้างหลังด้วยแต่ตอนนี้ผมไกลมากที่จะได้เชอริเอลบวกกับตัวละครเพราะจริงๆหยิบสวอตโอเวอร์โฟเนี่ยถือว่าไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่จริงๆผมไม่ค่อยคิดถึง Sword Overflow ด้วยผมไม่ค่อยรู้ว่า comp ไหนที่เล่น Sword Overflow แล้วเราเก่งจริงๆก็เลยไม่ค่อยกดอยู่แล้วตามปกติ Soul Awakening เป็น combat ที่ดีที่สุดอันนึงในเกมตอนนี้แต่ปัญหาก็คือผมไม่ได้จำเป็นครับบอร์ดผมเร็วมาก get ภาพไหมบอร์ดผมเร็วมากบอร์ดผมอันนี้คือบอร์ดยื้อใช่ไหม Soul Awakening ต้องการสิบวิแต่บอร์ดผมเป็นบอร์ด Shadow Isles ที่แรงมากๆเพราะพื้นฐานผมไม่จำเป็นต้องมีตัวของ Soul Awakening ขนาดนั้นแต่เล่นได้ไหมเล่นได้นะไม่ได้แย่โอเคตัวนี้ผมมี choice ประมาณสามอย่างใช่ไหมก็คือมี Tyrannic Titan อ่า Wand Van Overflow แล้วก็ตัวของ Soul Awakening ผมน่าจะรีอันท้าย Soul Awakening ด้วยเพราะผมเผื่อว่าจะได้อะไรที่ดีขึ้นเดี๋ยวอธิบายทีเดียวแล้วกันเพราะว่านี่คืออันที่ผมกดอันสุดท้ายเนาะอ่าตอนแรกผมคิดว่าเป็น Tyrannic Titan มากๆเพราะว่าเลือดผมน้อยมากแล้วผมต้องขึ้นเวลต้องเอาเงินไปสู้กับคนด้วยเพราะว่าผมต้องสู้กับคนที่ชื่อไดโนเสาร์ผมต้องสู้กับเขาเพราะพื้นฐานในการหยิบ Tyrannic Titan เนี่ยถือว่าดีมากเพราะเราได้เลือดฟรีได้เงินฟรีแล้วผมจะขึ้นเล่นห้าบาทเยอะได้ห้าทองเยอะได้ตอนตอนนี้ผมจนด้วยผม roll ยึกลึกลึกมากผม roll ลึกมากทำให้ผมจนคือหนึ่งคือผมจนสองคือผมไม่มีอะไรเลยเพราะผมเลยอยากเล่น Tyrannic Titan เพื่อให้ผมอะรอดมาได้แวนโอโฟโอเคบางมุมแต่ปัญหาก็คือไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นละกันผมก็เลยมองไปที่จิวกับจิวโรตัสถามว่าไม่เป็นจิวโรตัสทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยคุณจะเห็นอยู่แล้วผมมีคีเวทอยู่แล้วปัญหาของจิวโรตัสก็คือการใส่ตัวนี้มาเนี่ยไม่ดีขนาดนั้นแกทำไมคือความหมายคือผมใส่ตัวจิวโรตัสมาคู่คีเวทมันจะคุ้มอะไรแต่ความจริงก็คือจิวโรตัสมีความโกงอย่างหนึ่งคือมันให้ทุกตัวครับแล้วว่าโชโดเอลเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปว่า augment คืออะไร augment บอกว่าให้ทุกตัวละครตาม skill เห็นไหม ตัวที่เก่งที่สุดจะแบ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ skill ส่วนตัวทำให้ damage ของทุกตัวละครเนี่ยชาเดลเนี่ยแรงขึ้นเยอะพอสมควรเพราะว่าพื้นฐานแล้วเนี่ยผมเนี่ยการกดตัวของจิวกาเลตเนี่ยจะทำให้ตัวละครผมแรงมากด้วยด้วยความแรงอย่างหนึ่งคือมันคูณ damage เนาะไหนดู damage มันมีไหม นี่อ่าความเสียหายของ critical เนี่ยจากที่ปกติมันเท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่เท่าไหร่นักเนี่ยตอนนี้ผมอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่เพิ่มเข้าไปจากการที่ได้ทั้ง augment แล้วก็ตัวของความสามารถตัวคีเวทเอง นี่คีเวทก็คือความสามารถว่าถ้ามีคีอยู่แล้วจะได้เพิ่มความเสียหาย สิบเปอร์เซ็นต์ แทน นั่นเอง ซึ่งถือว่าก็ใช้ได้ครับ ไม่ได้ไม่ได้ดีนะ ผมพูดตรงๆ คนที่กดจิวกาเลตมาแล้วแล้วจิวโรตัสมาแล้วกดแบบว่าดาบคีคีเวทเนี่ยไม่ไม่ดีนะจริงๆแล้วอันนี้ผมฝากไว้ว่าจริงๆไม่ดี แต่ว่าถ้ามันมีเหตุผลให้ใช้ได้อย่างอย่างกรณีของผมเนี่ยมันโอเคมาก ตัวนี้ผมก็เลยลงไปหยิบตัวของธนู ถามว่าทำไมถึงอยากได้ธนู เพราะว่าผมอยากได้อ่าตัดตัดเกาะเวทครับ ซึ่งเป็นของที่สำคัญมากกับตัวละครเทรชเดี๋ยวคุณจะได้เห็นว่าเทรชโกงยังไงเนาะ ซึ่งหลักๆแล้วเนี่ย comp นี้อย่างที่ผมบอกว่าวิธีเล่นค่อนข้างเยอะ ผมก็ไม่ได้ซีเรียสมาก ผมพยายามเล่นวอร์เดนไปก่อน เพราะว่าผมอยากได้ตัวละครถือดึงดึงเวลาให้ตัวละครอย่างเอ่อเวโก้ได้เคลียร์บอร์ดครับ ซึ่งก็เคลียร์บอร์ดไปครับ damage เราเป็น damage เดียวดูเดียวอยู่เนาะ การเล่นเซอร์ฟีนมาก็เล่นได้ แต่ว่าจริงๆแล้วผมให้ค่าของวอร์เดนค่อนข้างเยอะ เพราะว่าผมจะได้แท้งนั่นเอง แล้วก็ตัวละครอย่างตัวละครเกวนเนี่ยครับใน augment อ่า augment Shadow Isles ก็คือเวโก้เนี่ยเราถอดถอดเกวนได้ง่ายมาก เราไม่ซีเรียสเกวนเกวนขนาดนั้นเพราะว่าเกวนเนี่ยมันต้องการเป็นบอร์ด ใช้เวลานานครับ คิดง่ายๆ บอร์ดที่มีอ่าตัวที่ชื่อว่าเกวนเนี่ยมันคือ Disruptor เนาะ Disruptor จะเป็นสถานะผ้าเรือนผ้าเรือนคือการลด damage เพราะฉะนั้นพื้นฐานแล้วเนี่ยมันคือบอร์ดช้าครับเราเราจะเคยคุ้นเคยกันบ้างกับการเล่นในในไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ในการเล่น Disruptor กับไดโนเสาร์เนี่ยเล่นได้ แต่ปัญหาของไดโนเสาร์ Disruptor คือเป็นบอร์ดช้าครับ เมื่อไหร่ที่เราเล่นอาเซียเข้าไปในบอร์ดคือเราเล่นช้า แล้วประเด็นคือผมไม่ได้เล่นช้า ผมเล่น Shadow Isles ผมพยายามที่จะบีบ damage ให้เร็วที่สุด ถ้าผมเล่น Light อย่างที่คุณเห็นได้เห็นตัวอย่างที่ผมให้เล่น Light ให้เล่น Thresh เพราะทั้งสองอย่างเนี้ยเราไม่ได้เล่นเวโก้ครับ พอเราไม่เล่นเวโก้เราไม่เล่น damage อัดขนาดนั้น พอพอเป็นแบบนั้นปุ๊บอะเราอยากให้บอร์ดเราเนี่ยค่อนข้างมีเวลาที่เร็ว ไม่อยากให้บอร์ดเราช้าเหมือนที่ปกติเป็นคิดภาพง่ายๆ ก็คือรากฐานปกติในการเล่น Shadow Isles เนี่ยเราเล่นบอร์ดกึ่งๆ ช้านิดๆหน่อยๆ แต่พอเป็นเวอร์ชันที่เราเล่นเวโก้เนี่ยเราเป็น augment อ่าที่ค่อนข้างจะเร็ว ความหมายคือเราเล่น damage ไวมาก แล้วมันก็เลยจำเป็นมากนั่นเองเฮ้ยผมมี สาม choice Precision and Grace เนี่ยเป็น combat ที่ดีมากอันหนึงอีกอันนึง แต่ว่าจริงๆพอแค่ไอ combat Precision เนี่ยมักจะดีกับแท้งกับกับ carry หลังอะเอาจริงนะคุณจะเห็นว่ามันเป็นอะไรที่ดูเหมาะสมกับตัวละครหน้าเนาะเพราะว่าเมื่อไหร่ที่คุณเริ่มต่อสู้แล้วโค่นล้มโค่นล้มไม่ใช่การจัดการเนาะไม่ใช่ลาดนะแค่มีส่วนร่วมจะพุ่งทันทีเพราะฉะนั้นพื้นฐานเนี่ยทุกตัวละครจะพุ่งเข้าไปหาศัตรู Precision Grace เลยเท่เพราะว่าเราพุ่ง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 แต่ปัญหาก็คือตัวข้างหน้าเนี่ยบางทีมันเดินเกินครับคิดง่ายๆให้ผมดูตำแหน่งง่ายๆอย่างเงี้ยครับถ้าผมว่าผมยืนเวโก้ตรงนี้ครับแทนที่ผมจะยืนตำแหน่งตรงเนี้ยแล้วเวโก้ผมจะเดินเวลา carry ศัตรูอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมครับมันจะเดินมาตรงเนี้ยเราจะเดินมาพร้อมกันแล้วส่วนใหญ่ผมจะได้ตีก่อนถ้าเขายืนยืนอย่างเงี้ยเขาจะได้ตีตรงนี้แล้วผมค่อยไปตีเขาแต่บางทีในการเล่น position เนี่ยบางทีกลายเป็นว่าเรายืนตำแหน่งเนี้ยเราวิ่งเข้าไปโดนตีเฉยเลยเพราะเราเร็วเร็วเกินเงี้ยครับไหมคือตัวละคร position เราวิ่งไปเร็วเกินพอวิ่งไปเร็วเกินเนี่ยเราโดนตีก่อนครับมันจะเกิดขึ้นบ่อยมากกับทรินาแมร์อย่างเงี้ยหรือบางทีที่เราเล่นทรินาแมร์แล้วเรามายืนตรงเนี้ยทรินาแมร์ชอบยืนแถวสามใช่ไหมแต่พอเรามีเล่นมีพอเราเล่น position ปุ๊บอะเราพุ่งเร็วมากแล้วกลายเป็นเราพุ่งผ่านแทงด้วยเพราะว่ามันเป็น skill ของมันเนาะมันพุ่งผ่านแทงอย่างเงี้ยแล้วพอแทงเราตายปุ๊บเวโก้ไอตัวทรินาแมร์โดนตีเพราะฉะนั้น precision ถือว่าเก่งมากแต่ต้องระวังระมัดระวังค่อนข้างมาก สุดๆเลยกับตัวละครที่อยู่ข้างหน้าเนาะซึ่งเกมนี้ผมเลือกเป็น Precision ครับถามว่าทำไมก็เพราะว่าผมต้องการ damage ที่เร็วขึ้นเนาะจริงๆทั้ง สองอย่างที่เกิดขึ้นทั้ง Intimidation Killer และก็ Reinforcement เนี่ยถือว่าดีทั้งคู่ แต่ว่าผมว่ามันไม่จำเป็นขนาดนั้น ก็เลยเลือกเป็น Precision เพราะอยากจะบีบ damage ให้เร็วที่สุดนั่นเอง ก็เป็นหน้าที่แล้วก็วิธีเล่นที่ผมพยายามให้มันเกิดขึ้นแล้วกัน ผมพยายามแยก item ไปก่อนเพราะว่าผมอยากจะให้อ่าเก็บ mana ไว้ทำอย่างอื่น ถ้าเป็นไปได้คือโชจินครับโชจินให้กับตัวละครคาริสตาจะดีมาก ตอนนี้ผมเลยติดไฟยาวๆเลยเพราะว่าพลังของตรงนี้ แต่คุณจะรู้ว่าจริงๆแล้วรากฐานสำหรับผมที่ผมเล่นมาตลอดเนี่ย จริงๆสี่ห้าก็ได้เทแล้วนะ ถ้าเป็นปกติ เพราะว่าเวลามันเร็ว ปัญหาคือเกมเนี้ยผมได้ได้คาริสตาตอนสี่สองซึ่งถือว่าค่อนข้างช้านะ ไม่ได้ไม่ได้ช้ามากแต่ถือว่าช้า เพราะว่าเหตุผลง่ายๆเลยคือเพราะว่าพลังของการที่เราเปิด สี่จุดหนึ่งสี่นั่นเองมันคือมันคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงเล่น Shadow เร็ว เหตุผลมีแค่นี้เลย การเล่น Shadow ช้าทำให้เราเสียเปรียบบางมุมแบบนี้ เมื่อกี้ผมต้องถือตัวละครไอ้นั่นนะไอเบซ่านะ เพราะว่าผมต้องต้องเผื่อเปิดตัว damage คาริสตาเนาะ แต่ผมไม่เป็นไร เดี๋ยวขึ้นเวลเอาซึ่งที่ผมได้อาเซียมาจริงๆผมเล่นอาเซียก็ได้นะ <laughs> ผมจริงๆผมพูดตรงๆผมมี mistake หลายอย่าง ผมก็ไม่ได้มานั่งดูตอนแรก แต่ว่าไม่เป็นไร ผมก็ใช้แบบนี้ก็ได้ครับบอเดนฟรีๆผมว่าอาเซียไม่ได้จำเป็นมากก็จริง ก็เลยโอเคแหละ เล่นอย่างนี้ก็ได้ ก็ตีไปครับตัวละครเราเราเราถึงร้อยแล้วนะ พอถึงร้อยปุ๊บตัวละครจะโดด ข้อเสียของการเล่น Precision กับตัวละครอย่างเวโก้เนี่ยชัดเจนเลยเวโก้ augment เนี่ยมันจะโดดปกตินะจะโดดแบบนี้ เดี๋ยวผม slow ให้ดูใน fight หน้าแล้วกัน พื้นฐานแล้วเนี่ยเราเราเล่นเราเล่นเราเล่นตัวละครเวโก้นะครับ พื้นฐานแล้วเวโก้เนี่ยมันจะโดด คือเราตีตีแล้วมันโดดเข้าตรงนี้ แล้วก็ตีตัวข้างหลังเรา ซึ่งทำให้มันโกงเพราะว่าเราทำอย่างนี้ก็คือตีตีแล้วมันโดด คุณจะเห็น precision เนี่ยผมดู fight แบบ precision ว่าทำไมมันถึงถึงมันมันถึงดูอ่อนบางทีเนี่ยเนี่ยตีอยู่ <laughs> มันโดดมันโดดเข้าหน้าแน่ๆครับเพราะว่าเราเล่น precision เราจะเดินวนเข้าไปข้างหลังมัน แทนที่เราจะล้วงก็เลยกลายเป็นว่าเราไปตีตัวข้างหน้าให้มันหมดก่อน ซึ่งบางทีมันแย่ครับ อย่าง fight นี้ผมแพ้เพราะว่าเขาเล่นเอาวอร์เดนมายืนตรงฝั่งขวาเนาะผมก็เลยเข้าไปล้วงเขาไม่ได้แล้วก็ตีเคลียร์ฝั่งนั้นไม่ได้ ก็เลยกลายเป็นว่าจริงๆแล้วพื้นฐานเนี่ย augment ที่ผมหยิบมาเนี่ยเหมือนจะตอบโต้กันเองนะเอาจริง precision แต่คุณจะได้รู้เลยว่ามัน <laughs> มันจะเป็นขนาดไหนตอนที่ผมเล่นเทรชเนี่ยโห damage หลักๆ แล้วก็คือประมาณนี้ละกัน ก็คือเราเล่นตีเร็วครับ แล้วก็ไปเคลียร์ทีมตรงข้าม จริงๆปกติมันจะใช้เป็นอีออนให้กับตัวละครเวโก้มันจะได้ไม่ตายเนาะ แต่ตรงนี้ผมอ่าอัด damage ไปเลย เพราะผมไม่มีตัวละครให้ใส่คีเวขนาดนั้นเนาะ ตัวนี้ขาดตัดเลือดก็เลยใส่ตัดเลือดไปก่อน แล้วก็ทำตัดกรอบไปเลย เพราะว่า อะไรใช้ได้ก็ใช้ครับ แล้วตรงนี้ผมใกล้ใกล้ถึงเทรสแล้ว ผมขาดเทรสแค่หนึ่งหนึ่งดวง แค่ประมาณนิดนึง เพราะพื้นฐานเนี่ยผมสามารถขึ้นเวลไปเล่นในอนาคตได้ เพราะฉะนั้นผมก็เลยรอ แต่ตรงนี้ผมแพ้ตำแหน่งครับ เพราะผมยืนขวาผมซ้ายชนะ ถ้าผมยืนซ้ายผมชนะเขาแล้ว แต่ผมยืนขวาผมก็เลยแพ้เขา ก็ไม่เป็นไร อ่ะ เรามาพูดถึงเทรสแล้วกัน มา เดี๋ยวผม slow ตอนที่เขา slow เสร็จนะ เดี๋ยวมาพูดพูดถึงเทรส ตัวนี้ผมยังเล่นพลาดอยู่นิดนึง แต่ว่าไม่เป็นไร เทรสเนี่ยครับ หลักๆ เราดู skill ก่อน เทรสเนี่ยคือการติดตัวใช่ไหม ติดตัวจะสร้างความสามารถหายเวททั้งหมดที่อยู่ในละสองช่อง และ heal ความสามารถที่ทำได้ และเปิดกรง นี่คือผมว่าทำไมตัวละครเทรสถึงเป็นตัวละครที่เก่งมาก ถ้ามีตัวละครในกรงน้อยกว่าสองตัวมันจะดึงตัวฝั่งตรงข้ามมา แล้วบางทีมันดึงตัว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  carry ถามว่าทำไมพื้นฐานแล้วเนี่ยเทรสถึงมักจะมีตำแหน่งที่คุณเห็นในรูป comp ที่ผมส่งไปเนาะ ก็คือทำไมมันอยู่ตำแหน่งแบบว่าทำไมเทรสต้องต้องยืนตรงกลาง แล้วมีตัวละครแท้งฝั่งขวาแค่ซ้ายตัวเดียวอย่างเงี้ย ทำไมตัวละครส่วนใหญ่ต้องไปยืนข้างหลัง คุณจะเห็นบางครั้งที่ผมเอาตัวละครแท้งบางตัวไปยืนข้างหลังถามว่าทำไม เพราะว่าผมอยากให้เทรสมัน ulti ให้โดนเยอะๆหนึ่งคือเทรสมันเป็นตัวละครที่ต้องการให้ตัวละครที่อยู่ใกล้ๆเยอะ และเมื่อเราเราเคลียร์ได้มันจะดึงตัวหลังเข้ามาแทน ซึ่งมันก็มีวิธีอย่างอื่นที่เรายืนยืนมุมยืนขอบอย่างเงี้ย แล้วเราดึงอย่างเดียวก็ก็ใช้ได้แต่ปัญหาของการยืนยืนมุมดึงขอบก็คือมันจ่าย damage น้อยน้อยกว่าปกตินั่นเอง ตัวนี้ส่วนใหญ่ที่ผมแพ้เนี่ยก็จะมีเหตุผลเดียวนะ คือตำแหน่งแพ้ครับ เพราะว่าพอเราเล่น precision เนี่ย เราไม่ค่อยมีวิธีการแบบว่าแก้ปัญหา แบบผมเจอบอร์ดนี่ผมแก้ปัญหาด้วยอย่างอย่างการล้วงบอร์ด ผมแทบไม่หวังเลย เพราะว่า precision ทำให้เราไม่แทบไม่มีโอกาสได้ได้ล้วงเลยครับ ปกติเวโก้จะล้วงเยอะมากนะ ถ้าคุณเล่น augment นี้บ่อยๆคุณจะรู้ว่ามันล้วงบ่อย แต่พอเล่น precision ไม่ต้องคิดเลย ไม่ไม่มีโอกาสล้วงหรอก มันโดด มันอยู่ๆมันก็โดดตัวหลัง นี่คืออีกวิธีหนึ่งการเล่น precision ครับ คือยืนข้างหลัง มันจะโดดเข้าไปข้างหลังแทน ตอนนี้ผมเจอบาลอน <laughs> โอ้ my god ก็คือถ้าสมมติว่าผมเล่นตัวตัว carry ข้างหลังเหมือนที่เราเคยพูดถึงเทรียแมนนะครับ มันจะขึ้นมาอยู่ข้างหลัง มันเลยจะมีบาง plan ที่เขาชอบทำกันคือเอาแท้งมาอยู่ข้างหลังแทน เดี๋ยวผมช่วงในละท้ายๆผมจะให้เห็นเหมือนกันว่าผมเอาแท้งไปอยู่ข้างหลัง โอเค ผมขายทิ้งเนาะ ผมขายเกวนทิ้ง แล้วก็ซื้อตัวละคร ก็อีกวิธีหนึ่ง เดี๋ยวคุณจะได้เห็นว่าผมเอาแท้งตัวตัว carry tank บางตัวมายืนข้างหลัง เหตุผลง่ายๆคือเนี่ย พอผมเอาแท้งมาอยู่ข้างหลังเนี่ย เป้าหมายที่เขาเล็งเนี่ยสู้เขาเขาฆ่าได้เขาจะเล็งตัวละครตรงนี้แทนเบโก้ครับ ซึ่งถือว่าใช้ได้นะ อยากให้ดู fight หลักๆ เดี๋ยวคุณจะได้เริ่มเห็นว่าพอ soul เริ่มเยอะ เริ่ม damage เริ่มเยอะเนี่ยครับ คุณจะได้เห็นว่า soul ร้อยสองร้อยเนี่ย damage ผมเริ่มสูง คุณเห็นว่ามันสูงละเดี๋ยวจะได้เห็นว่ามันสูงขึ้นกว่านั้นอีก ซึ่งถือว่า comp เท่ครับ comp เท่ <laughs> โอเค ผมก็วางตำแหน่งให้ดีขึ้นนะ แล้วก็พยายามเล่น ให้มี carry สองดาวใส่ของแท้งอะไรเงี้ยครับ ก็ทั่วไป ให้ดู fight ครับ ตอนเจอตัวของ comp ที่เราชื่อชื่อเรียกกันว่าเวก้าใช่ไหมเยโดเวก้าครับ ดู damage ของผมครับสับเวโก้ครับปึ๊บปึ๊บทุบบุ้มเข้าไปครึ่งหลอด ทุบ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 โดน stun ไม่เป็นไร เดินเข้ามาข้างหลัง ทุบทุบทุบบุ้มบุ้มบุ้ม <laughs> damage เฟสครับ เมื่อกี้คือพอเราเราไปรวมตำแหน่งที่เฟสใช่ไหม damage เฟสสองช่องเนี่ยแรงมาก เพราะว่าด้วยเหตุผลของ skill ทั้งสองอย่างเนี้ยสองอย่างเนี้ยสำคัญมากของผมคือ Ruined King บวกคีเว่เนี่ยทำให้ damage ที่ผมได้มาจากการทำ soul มาเห็นไหม ดวงวิญญาณจะได้รับมาแล้วได้ได้เวทเวทเยอะขึ้นใช่ไหม skill ความเสียหายจะมากับ soul ด้วย หนึ่งหน่วยต่อยี่สิบ soul ซึ่งทำให้ damage ผมขึ้นไปเท่าไหร่เยอะมากเนาะ <laughs> เพราะว่าผมนับเลขไม่เป็น <laughs> เอาเป็นว่าเยอะมากตรงที่ผมมองตำแหน่งก็คือผมพยายามจะไปวิ่งฝั่งซ้ายครับ เพราะผมจะได้ไปเคลียร์ตัวละครที่ชื่อว่าไคสะแล้วก็ตัวของเบลเวตเนาะ เพราะว่าผมต้องเคลียร์มันก่อน ไม่งั้นวุ่นวายแน่นอน ผมพยายามวางตรงนี้แต่จริงๆผมต้องวางลึกกว่านี้หน่อยให้แทงค์มันขึ้นไปอยู่ฝั่งนี้นะ ผมยืนนี้ก็คือแค่มาวิ่งมากันนี้เฉยๆไม่เป็นไร ก็ตรวจไปปุ๊บตุ้ม <laughs> เบลเวต แล้วก็ตุ้มอีกที ปุ๊บปุ๊บตุ้ม <laughs> ผมตีบาลอนครับ ไม่สนครับตีบาลอนเอ้ยเอ้ยตุ้ม เรียบร้อย damage ครับ แน่นแน่น แน่นแน่นครับบอกที่ผมคิดว่าไม่น่าชนะได้ครับ ตบแบบแน่นแน่น แล้วเขามีเอาเป็นเลือดด้วยครับ คือเขาอัดเลือดเข้าไปด้วยไอ้บาลอนเขาเลือดเยอะมากนะ บาลอนเขาเลือดหกพันสอง และตัวละครส่วนใหญ่เขาก็เปิดตัวของเอ่อนี่ไว้เนาะ คือไม่ไม่มีปัญหาครับไม่สนใจด้วยซ้ำครับ อย่างเงี้ยครับ ไอเซรั่สสองดาวครับ ผมพยายามมีตำแหน่งให้มันลึกขึ้นนะ เมื่อกี้ก็คืออย่างที่ผมบอกไปผมอยากให้มันตำแหน่งมันลึกขึ้น จะได้โดดเข้าไปลึกกว่านี้ให้มันให้มันกันตัวตัวเราได้เนาะ จะได้ช่วยช่วยเหลือเวโก้ได้ ก็เลยวางตำแหน่งนี้ครับ แต่ที่จริงอะวางไหนก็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 ตบได้ครับ <laughs> ถึงพออยู่ดี โอเคไป ขึ้นไปครับปุ๊บนี่ครับ ก็มารับตำแหน่งฝั่งขวาสมมติว่าฝั่งขวาระเบิดตัวของนี่ครับตัวละครที่ชื่อว่าบัมจะรับแทน ซึ่งถือว่าเท่ครับ แล้วพอรับแทนปุ๊บเราวิ่งต่อครับปุ๊บชุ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 บวิ่งเรียบร้อยครับ <laughs> เร็ววิ่งครับวิ่งใส่อย่างเดียวครับพลังของ Precision ครับ แล้วเราวิ่งใส่อย่างเดียว ผมเห็นแล้วว่าห้องนี้แจกเงินครับ มีโอกาสที่เขาจะทำสามดาวกัน ก็เลยถือไว้ก่อน ถือว่าแรงมากนะหนึ่งคอมไม่ถึงยี่สิบวิมั้งบางทีอ่ะ เพราะผมเร็วมากครับ เพราะ damage ผมสูงมาก แต่จริงๆการเอ่อมี skill ที่ทำให้แบบว่าเวโก้มันอยู่ได้นานๆมันจะมันจะคุ้มเนาะ เพราะว่าเราจะไม่ ไม่เสี่ยงกับการที่เวโก้เราระเบิด แต่ว่าบางทีก็ต้องยอมครับ <laughs> อะไรเกิดขึ้นก็ต้องยอมบ้าง เป็นธรรมดา เหมือนจะต้องพลาดมั้ง เหมือนผมพลาดตำแหน่งเนาะ เจอเขา ไปหลุดแต่เหมือนเขาไปเจอผี เขาไปเจอเปเป้เขาไม่ได้เจอผมก็เลยไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่ คือเหมือนที่ผมพูดไปสุดท้ายเราเล่าตำแหน่งของการวางตัวเทรสเนี่ย คือการวางมุมขอบให้สองขอบเนี้ยครับ ตรงสองช่องเนี้ยเรามีโอกาสโดนฝั่งตรงข้ามให้เยอะที่สุดครับ เห็นไหม พอโดนโดนเยอะๆปุ๊บเนี่ย พอไปถึงจังหวะที่มันเกินสามสองตัวปุ๊บเนี่ย เราจะดึงตัวอื่นเข้ามา เห็นไหม พอเราตรงนี้เราก็ดึงเข้ามา ดึงเข้ามาเอา ซึ่งถือว่าเก่งมากสับตัวเทรส ก็จี้ไปแต่แพ้ครับหรือเปล่า ไม่แพ้ครับ damage เทรสพอมากๆต่อให้เวโก้ไปก่อนแล้วยังไงครับทั้งสองตัวละครแบกกันสามตัวครับ ซึ่งถือว่าแรงมากนะคุณคุณเห็นว่าเมื่อกี้เลือดมันเท่าไหร่อะเลือดเขาหกพันเนาะแล้วผมแบบว่าไม่ได้สนใจเลยกับกับอ่า กับบารอนเนาะทั้งที่จริงบารอนนี่คืออยู่ในฟอร์มที่ผมรู้ว่าแบบสู้ยากมากนะ เห็นไหมว่าเลือดเขาเยอะอย่างเงี้ย เขาตั้งโลครับเบเวสสองดาวสามดาว ว่าผมพลาดแล้ววิ่งไม่ทัน ยืนฝั่งขวาแทนเฉยเลยแต่ไม่เป็นไรครับเกมนี้เรารู้อยู่แล้วว่า ไม่น่ามีทรงแล้วเพราะว่าผมนี่ตบ ได้หมดนะครับ ดึงมา damage ครับเทรสเป็นคนเป่าให้ครับไม่ต้องกลัวแล้วเป่าหายไปเลยครับเทรส ตอนตอนแรกเราต้องหวังเวโก้เยอะนะตรงนี้เราไม่ต้องหวังเวโก้ด้วยซ้ำเพราะว่า damage พอครับแล้วก็ตรงนี้ก็กลายเป็นว่าดึงมาแล้วเรียบร้อยเลยเข้ากล่องเรียบร้อยครับ damage แรงในขั้นที่ตบวอยครับวอยที่เลือดเป็นล้านครับ damage ของโซและทุกอย่าง สุดยอดจริงๆ comp นี้ ก็ วันนี้อาจจะลงได้คลิปอย่างเงี้ยครับเพราะว่าผมไม่สามารถที่จะช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยว่างมากขึ้นหน่อยๆก็เลยอาจจะไม่ได้ลงคลิปที่อ่าละเอียดมากมายนักก็วันนี้ก็เข้ามาแนะนำตัวของอ่าชาเรลนั่นเองก็วันนี้ก็ขอบคุณครับบ๊ายบาย นะครับผม